ม Bonjour à tous. Bonjour bonjour. ที่เก่าที่เดิมเด้อ ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้กินข้าวที่บ้าน กราบจุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบคเนเจลอสนกสุขสบายเนอะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะ หืม แกงขี้เหล็กจ้ะ Bonjour à tous. Aujourd'hui, je mange la soupe thaï, très épicée. Les feuilles de acacia s'appelle, feuilles de acacia. La soupe. แล้วก็น้ำพริกปลาร้าต้มเด้อทุกคน นี่ นี่ไงผักไอเนี่ย ตำลึงฝรั่ง Ça les feuilles que tu as ramassé hier là, à côté de bord de bord de Durance. Voilà. ครั้งแรกเด้อไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองปีที่แล้วลองเก็บมากินแล้ว อันนี้ที่แบบว่า ยังไม่ลวก ตำลึงฝรั่งเด้อนี่ ดู กินแล้วค่ะ อย่าพูดมากรำไรคอยหิว ผักตีนตุ๊กแกนี่ เห็นไหมคะ Ça aussi je ramassé à côté le Durance ผักตีนตุ๊กแกจ้ะ เห็นบอกกินได้ ครั้งแรกนะ อันนี้ครั้งแรกของปีนี้ ไปศึกษามาแล้วเลยจ้า Allez je mange là trop faim là mm. Du riz hop avec du riz nature du riz thaï mm. Si tu faim tu manges voilà หิวก็กินเด้อ Allez avec la sauce piquant aussi là pimentée avec poisson la sauce poisson fermenté ปลาร้าต้มเด้อนี่ปลาร้าต้ม นี่ Je mets sauce de riz comme ça oh là là c'est très bon กินกับมือก็มีแครอทหน่อยอย่าอย่าไปแครอท aussi là ตำลึงฝรั่งจ้าอยู่นี่ ตีนตุ๊กแกเหรอผักตีนตุ๊กแก Voilà เออ สิก็ตรงนี้ ต้องขออนุญาตพูดภาษาต่างถิ่นภาษา ท้องถิ่นด้วยเด้อเพราะว่า มี เอฟ ซี ที่ที่ทำงานน่ะเขาเป็นคนเอ่อแขกขาวแต่เขาก็ดูเนาะ อืม เขาบอกให้สาวตาลน่ะพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยนี่ ดู ตำลึงฝรั่งเลย มา หนูทดลองจ้ะหนูทดลอง อืม อร่อย Trop bon. Ce truc-là. Là. Je ramassé hier au bord de Durance. นี่ค่ะ น้ำหน้าตา ผักตำลึงฝรั่งเด้อ มันจะมีอยู่สองชนิด ชนิดนี้ก็กินได้ เคยลองมาแล้วปีที่แล้วก็ลองกินแล้วค่ะ เอามาแกงอ่อมก็อร่อยเด้อพี่น้อง เนี่ย มันออกขมๆนิดๆ ไม่ถึงกับขมมากนะ สาวตาว่าถ้าเก็บมาเอามาคั้นส้มผักถ้าจะอร่อยนะนี่ เอาไปกระสดพี่มังอุ้ยน้ำพริกปลาร้าแบบนี้ทำอร่อยอร่อยจ้ะ หนุ่มจีนไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กินอร่อยเปล่าครับ อร่อยจ้า แกงขี้เหล็กจ้ามาเด้อ เนี่ยผักตีนตุ๊กแก สาวตาจะเอามาลวก ครั้งแรกลองกินดูเด้อครั้งแรกนี่ ครั้งแรกจ้ะทุกคน เป็นหนูทดลองหมดแหละ อืม เขาบอกขม ก็ไม่ขมนะ Un petit peu amer, mais c'est très bon. C'est là. อืม ใช้ได้จ้ะ แครอท แซ่บอยู่เด้อ อาหารอีสานอร่อย ตอนนี้มาเที่ยวเมือง ตอนนี้มาเที่ยวเมืองไทยบ้านเกิดพ่อที่หนองคาย อ๋อค่ะ ยินดีที่รู้จักด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาทักทายสาวตาด้วยจ้า หนุ่มจีนไทยหนองคาย อยู่หนองคาย ซีชวนเหรอ ซีชวน แกงขี้เหล็ก ยินดีที่รู้จักนะคะ หนุ่มจีนไทย ปลาร้าต้มแบบนี้แล้วก็เอาพริกป่นน่ะ ผสมกับพริกป่นบีบมะนาว ต้มต้มปลาร้า น้ำปลาร้าต้มแล้วแหละ บีบมะนาวใส่ผงนัวน้ำปลานิดนึงอุ้ยอร่อย อร่อยจ้าเนี่ยผักเนี่ยอร่อย เนี่ย ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะ ขมนิดๆไม่ได้ขมมาก เอ็มจะปืออาเมเมซาวะ เสร็จละ คนฝั่งอิตาลีเขากินนะคะ เขาจะเอามาผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวสาวตาจะลองผัดน้ำมันหอยนะลวกก่อน ลวกกับน้ำเกลือก่อนแล้วก็มาผัด ลวกให้มันสลดแบบเนี้ย แล้วก็ผัดน้ำมันหอยนะคะผัดกับน้ำมันอ่ะ กินกับน้ำพริกกะปิคิดว่าอร่อยนะ เด้อ โอ้โหเผ็ดน้ำพริก Il fait trop fort là le sauce piquant. อือหือ ตอนนี้นั่งเล่นอยู่ทุ่งนาครับ เพราะที่ประเทศจีน ไม่มีนั่งกินเหล้าขาวจ้า ตามสบายเลยด้วยจ้า วันใหม่ Channel สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาทักทายกันจ้ามาเด้อกินแกงขี้เหล็กกินข้าว คิดถึงบ้านเกิดเหมือนกันค่ะ อร่อยอยู่นะผักตีนตุ๊กแกเนี่ย โอ้ย หิวตามเลย เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นี้เอง จัดอีกรอบก็ได้จ้า แกงขี้เหล็กนี่ใส่หนังหมู เอิ่ม ใส่ขาหมูจ้ะใส่ขาหมูส่วนคากินะอันนี้สาวตาจะต้มก่อนแล้วก็เลาะเลาะเอากระดูกมันออกแล้วก็เอาส่วนเนื้อมันคากิ อืม ใส่อืม ชะอมด้วย ชะอมแล้วก็ อะไรนะอืม กระชายหอมแซ่บ Le petit paquet de cochon avec la les feuilles de acacia s'appelle. มาทานด้วยกันนะคะคุณวันใหม่มะอร่อย คุณหนุ่มจีนไทยบอกว่า พ่อเป็นคนอีสาน แม่เป็นคนจีนแม่เป็นคนจีนอยู่มณฑลยูนนานอ๋อ ค่ะ สาวตาก็ลูกครึ่งไทย <laughs> ไทยเขมร Je suis une Thaïlandaise de qualité de nation, euh, nationale, c'est ça? Euh, Thaïlandaise et Cambodge, voilà. <laughs> เจียวปลาร้าแบบนี้ทำอร่อยจริงๆนะคะทุกคนลองทำดูเด้อเอาน้ำปลาร้าเนี่ยที่ต้มแล้วอ่ะแล้วก็ เติมมะนาว เที่ยวไทยให้สนุกนะคะหนุ่มจีนไทย คิดถึงบ้านเหมือนกัน สาวตาอยู่ฝรั่งเศสเด้อ วันใหม่ Channel บอกว่ากินหน้าอร่อยมากโอ้ยน้ำลายไหลสงสัยต้องจัดอีกรอบละ <laughs> และ จัดเลยจ้าจัดเลย พักเที่ยงจ้ะคือเก่า เป็นสาวโรงงานในฝรั่งเศสเลยจ้าคัดแพ็คผลไม้จ้าคุณวันใหม่ ทำงาน วันนี้คัดลูกส้มจ้ะ ส้มแบบว่าหืม สองพันกล่องนะ สองพันลัง ลังหนึ่งก็สิบห้ากิโล คัดเอาลูกเน่าๆออก แล้วก็เอาลูกดีมาใส่ที่เราคัดออกเงี้ยสมมติเราคัดลูกเน่าออกสามลูก ในกล่องหนึ่งนะเราก็เอาไอ้ไอ้ลูกดีสามลูกมาทดแทนตัวเน่าออกคือคัดอย่างนี้ให้ดู ดูอ่ะ ขอจะส่งให้ลูกค้านะจ๊ะทุกคน Oh là là, c'est trop bon mes amis. ใบขี้เหล็กก็ส่งมาจากไทยนี่เลยจ้ะ ตอนนี้นะ สะเดาฝรั่งเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวจะเอามาลองเอาใบสะเดาฝรั่งนะ มาทำแกงขี้เหล็กดูแทนใบขี้เหล็ก มันจะขมๆนิดๆเหมือนกันจ้ะ ขม ใบเอ่อสะเดาฝรั่งนะ ตอนนี้กำลังออกปุ่มเล็กๆ กำลังจะแตกใบอ่อน เป็นภูมิแพ้ด้วยค่ะ น้ำมูกนี่จะไหลตลอดเลย อืม ขมทุกอย่างเลยวันนี้ ยกเว้นแครอท นี่ก็ขม Un peu tout c'est amer aujourd'hui. La soupe aussi. Les feuilles de acacia, ils sont un peu amers. Voilà. Cette, cette truc-là aussi, les lèvres.
Un peu amer aussi. <laughs> Mais j'ai déjà fait bouillir dans l'eau bouillie là. ผักตีนตุ๊กแกนะคะทุกคน อ่ะ ça aussi un peu amer ตำลึงฝรั่งก็ออกขมนิดๆจ้ะขมแต่แต่ก็ไม่ถึงกับขมมากนะ ขมทุกอย่างเลยวันนี้ <laughs> ทั้งขมทั้งเผ็ด อืม ว้าว อืม อร่อย อืม ใครชอบแบบสายกินขมๆนะ จะโดนใจจะถูกใจมากเลยเนี่ย ช่วงนี้หน้าผักป่ากำลังออก ศึกษาก่อนเด้อก่อนจะเก็บมากินนะผักป่านั่น โอ้โห น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเลยเด้อ อื้อหือ แซ่บเผ็ดเด็ดสารตี หิวสมัว เฮ้ย อิ่ม อิ่มแล้วจ้า ว้าว เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ก็ต้องเพ่งเอาเข้างานต่อด้วยจ้ะทุกคนจ้า สาวตาขอบคุณมากๆเลยเด้อที่เข้ามารับชมกันจ้า ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเด้อ อิ่มแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวสาวตาก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงยี่สิบละ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้ก่อนเด้อ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้อาจจะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า เอาละค่ะ ขอเตรียมตัวดื่มดื่มกาแฟ โอ้ยดูสิว ดื่มกาแฟสักหน่อยหนึ่งเด้อ เนาะ ก็มีคติเตือนใจจะบอกว่าเออคนเราเกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องอดทนต่อสู้ ชีวิตเราจะเป็นยังไงก็ช่าง ขอให้เราต่อสู้คนที่ด้อยกว่าเราก็มีกันเยอะแยะน้อยจะนอ สาวตาอยู่นี่อยู่ฝรั่งเศสก็สู้ๆทุกวันค่ะสู้ๆทุกวันขอขอให้ ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะจ้า ตื่นเช้าขึ้นมาก็พยายามคิดบวกเข้าไว้เนาะอืม ท้อมาเยอะ สาวตาท้อมาเยอะมากถอยก็เคยถอยแต่ว่าถอยไปเก้าสองเก้าก็กลับมาตั้งต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ค่ะ นะคะทุกคนเอาเลยจ้ะ แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย ใครที่เข้ามาชมสาวตาย้อนหลังก็ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Subscribe ให้สาวตาด้วยเด้อจ้ะเด้อจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาสู่สายตาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อจ้า เอาละค่ะคุณ หนุ่มจีนไทยคุณวันใหม่ Channel ขอบคุณมากๆเลยจ้าที่เข้ามารับชมและทักทายนะคะ ขอให้มีความสุขมีความเจริญทุกๆคนจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ